ครับผมก็สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ชาวมือใหม่หัดส่องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ เย็นวันอาทิตย์นะครับบ่ายๆวันอาทิตย์นะครับ ก็ ว่างๆนะครับ <laughs> ทำงานเสร็จก็มาถ่ายพระให้พี่ๆดูนะครับ นี่ก็ได้มาเมื่อวานนะครับ มีเก่าบ้างชิ้นสองชิ้นนะครับ ก็ <coughs> ชิ้นแรกนะครับ อันนี้ก็เป็น อุปคุตนะครับ อันนี้ที่เราซื้อมาเขาก็บอกว่าเป็น จากทางพวกเขมรอะไรนู่นนี่นั่นนะครับ ผมก็ไม่ไม่ค่อยเป็นเหมือนกันแต่ว่าก็ มีได้มาบ่อยอยู่เรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อสำริดนะครับ จากข้อมูลที่ถามพี่เขามาเขาบอกว่าเป็นพวกทางเขมรนะแต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าเป็นอะไร นะครับ แต่ผมเห็นโซนนี้ก็ น่าจะประมาณอุปคุตหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เมื่อวานที่ว่าปิดพระไปนะครับเมื่อวานก็รูปหล่อหลวงพ่อเงินสององค์ครับปิดไปนะครับที่เหลือก็ยังอยู่อยู่นะครับ ปากน้ำก็ยังอยู่ แต่ก็มีพี่ๆโทรมาถามเรื่อยๆนะฮะ ถ้าชื่นชอบกันก็เปิดไม่แพงนะเปิดไปหลักพันต้นๆนะครับ นี่องค์ที่สองหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับอันนี้น่าจะกี่ชายนะครับเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ชายนะครับ ก็ต้องขออภัยครับถ้าได้ยินเสียง <laughs> พอดีเหมือนแถวบ้านเขา ถมที่ถมอะไรกันนะครับ ขออภัยในความเสียงดังนะครับ เมื่อวานก็รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ ไปสององค์เลยนะครับ เหลือพิมพ์ขี้ตาเมื่อวาน นะครับ นี่ก็มีหลายชิ้นนะครับมาให้พี่ๆดูกัน นี่ก็เป็น พิมพ์นิยมนะครับ พอดีอันนี้ก็ได้มาไว้นานแล้วเหมือนกันนะครับ เมื่อวานพี่ๆเขาทักมาถามกันเยอะนะว่ามีหลวงพ่อเงินเหลือไหมอันนี้ก็ ที่ผมเก็บเก็บไว้นะก็เพิ่งได้เอาน่าจะเพิ่งเอาออกมามามั้งเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเคยถ่าย ลงแล้วหรือยังนะครับ ก็ดูดีนะครับ นี่อันนี้ต่อมาเป็นหลวงพ่อเงินเหมือนกันแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาตีเขาเล่นกันเป็น พ่อเงินวัดไหนนะครับ ท้ายน้ำหรือเปล่านะครับหรือว่าที่ไหนก็ไม่ทราบนะครับ เห็นเขาบอกเขาเล่นกันเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ พอดีแถวบ้านเขา แหมผมก็ไม่รู้เขาทำอะไรกันวันนี้นะครับ ขออภัยจริงๆนะครับถ้าเสียงดัง อันนี้ก็เป็น หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาอีกองค์หนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็น เหมือนลงรักปิดทองไว้นะครับ ก็ของดีนะได้มาจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ คือเมื่อช่วงแรกๆที่เคยลงไปองค์แรกนะก็มีคนทักมาถามเยอะนะครับช่วงช่วงหลังๆนะครับก็นานๆจะเจอนะครับแบบพิมพ์ขี้ตา แบบอย่างนี้นะครับ นี่นี่ก็เป็น หลวงปู่ศุขนะครับ วัดปากคลอง สององค์ไม่ตัดนะครับไอ้สองไอ้ แบบนี้เมื่อก่อนผมเคยมีอยู่ชิ้นหนึ่งนะแต่นั้นก็ปิดปิดไปแล้วปิดไปได้สักพักแล้วครับปิดไปได้นานแล้ว นะครับ เป็นสองไม่ตัด นะครับ เห็นเขาบอกเขาจะมีแบบสองไม่ตัดแล้วก็จะมีเป็นจานหลังด้วยนะแต่ผมก็ไม่ ยังไม่เคยเห็นสักทีนะครับ ต่อมาเป็นพระสมเด็จกันบ้างนะครับเมื่อวานที่เอาลงไปก็มีพี่พี่ผู้ใหญ่ใจดีทักมาบอกบอกว่าเออแบบไม่ ค่อยดีเท่าไหร่นะนู่นนี่นั่นผมก็ ดูไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยเก่งเหมือนกันก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับที่คอยทักมา บอกพูดคุยกันนะครับ ก็แนะนำผมได้นะครับ ผมก็มือใหม่นะครับตามชื่อช่องเลยนะครับ ก็ยังพอหัดซื้อหัดเดินหัดขายนะครับ ก็ไม่รู้ว่ากูไหนอะไรไงนะครับเนี่ย ต่อมาเป็นของแปลกนะครับเป็นหลวงพ่อเงินขี่ช้างนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ไม่แน่ใจว่าเคยลงไปแล้วหรือยังนะครับเนี่ยแต่ก็เพิ่งได้มาเมื่อไม่นานนะครับ แบบนี้เคยได้มาชิ้นหนึ่งแล้วสมัยเมื่อหลายเดือนก่อนนะครับ ครับพี่ท่านไหนที่ชอบของแปลกก็ทักมาได้นะครับ นี่ต่อมาอันนี้ก็ เป็นเหรียญหล่อ นะครับผม ตอนได้มาเขาก็ไม่แน่ใจว่าเขาเล่นเป็นอะไรกันแน่นะครับอันเนี้ย อาจจะออกไปในทางหลวงปู่ศุขก็ได้นะหรือ ไม่ ทรงคล้ายๆนะครับ เดี๋ยวเอา ขึ้นไว้หน้าปกนะครับเนี่ย นี่ต่อมาเป็นพิมพ์ขี้ตาอีกแล้วนะครับห้องนี้ผมบอกเลยว่าที่แรกอาจจะ ไม่หยิบมานะครับแต่ว่าเห็นเป็น แหม ผิวเขาผมก็ไม่เคยไม่ค่อยได้จับผิวประมาณนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้เป็นเนื้อโลหะผสมอะไรนะครับอันนี้เขาบอกว่าเป็นพวกขันเงินนู่นนี่นั่นหรือเปล่าผมก็ไม่ ไม่รู้นะไม่ค่อยเก่งนะครับ เห็นเออผิวเขาก็ พอดูได้นะครับเดี๋ยวจะลองเอากล้อง พวกคราบ ดำคราบเบ้าอะไรก็ยังดี นะครับต่อมาก็เป็น หลวงหลวงพ่อเงินนะครับวัดห้วยเขน นะครับอันนี้ก็ ไม่แน่ใจว่าเป็นพิมพ์ใหญ่ A หรือ B นะครับเนี่ยน่าจะเป็น A มั้งครับผมก็ไม่ค่อยเป็น อันนี้เป็นวัดห้วยเขนนะครับ นี่สภาพแบบ สวยๆนะครับองค์นี้ เหมือนเจ้าของเขาเก็บนะครับเนี่ย เก็บบูชาไว้นะครับ ต่อมาเป็นชิ้นสุดท้ายนะครับเป็นปิดตาแร่บางไผ่นะครับอันนี้ก็อยู่กับผมนานแล้วนะครับนี่ ถ้าพี่ๆท่านไหนที่ชื่นชอบนะครับเปิดไว้ไม่แพงนะครับอันนี้ก็เป็น แร่บางไผ่นะครับผมว่าพี่ๆ หลายคนนะอาจจะชอบแต่ว่าอาจจะยังไม่กล้าทักมาสอบถามราคานะครับก็เปิดไว้ไม่แพง ลองทักมาสอบถามได้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมกันวันนี้ก็ขออนุญาตจบไปกับพระปิดตาแร่บางไผ่นะครับขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้เท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับ